ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่รับชมเป็นประจำหรือคุณผู้ชมที่มาใหม่ก็แล้วแต่นะครับนะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวง random กันนะครับ ผมจะใช้ไพ่สองสำรับในการดูดวง random นี้ประกอบกันเพื่อเป็นการส่งเสริมกำลังซึ่งกันและกันระหว่างไพ่สองสำรับนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ ไพ่สองสำรับนี้จะใช้ในการเสริมกำลังซึ่งกันและกันโอเคนะครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่ และปัญหาที่มีจะถูกคลี่คลายเร็วๆนี้ น่าสนใจนะครับวันนี้ ทำใจสบายๆนะครับ ทำใจให้สงบเป็นสมาธิระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์พระคุณบิดามารดา หรือจะทำใจนิ่งๆว่างๆก็ได้เช่นกันนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่อยากรู้อยากทราบอยากเห็น คิดหวังสิ่งใดอยากประสบความสำเร็จสิ่งใดระลึกถึงไว้ได้เลยนะครับทำใจสบายๆนะ คุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่และปัญหาจะถูกคลี่คลายเร็วๆนี้นะครับ ผมจะทำการเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้นะครับ ทำใจสบายๆไพ่ใบแรกของคุณวันนี้คือ โอ้ราชาดาบ King of Swords มีโอกาสได้คุณประโยชน์จากผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา หรือแม้แต่ญาติผู้ใหญ่ให้คุณประโยชน์ช่วงนี้คุณจะเป็นที่รักที่เมตตาเป็นที่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่เน้นเลย หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะไปให้คุณประโยชน์ต่อบุตรบริวารอีกทีหนึ่งก็ได้ เป็นลำดับขั้นกันไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่มาดูกันต่อนะครับ โอ้สี่เหรียญ Four of Pentacles ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพยายามคลี่คลายปัญหาใดๆก็แล้วแต่รวมไปถึงการอยู่กับตัวเองทบทวนตัวเอง บางท่านอาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในการเก็บหอมรอมริบออมเงินอะไรแบบนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ คุณที่มีปัญหาใดๆอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเงินมีโอกาสที่จะฟื้นฟูคลี่คลายได้ แล้วก็ลืมตาอ้าปากได้ส่วนคุณที่ไม่ได้มีปัญหาการเงินทำนายจากสี่เหรียญว่า เป็นช่วงเวลาดีที่คุณจะพัฒนาเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่คุณตั้งใจหวังไว้ณเวลานี้นะครับ ลองดูนะ ไปกันต่อนะครับ ดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรวันนี้ โอ้หนึ่งไม้เท้ายินดีด้วย Ace of Wands การงานกิจการงานใดของคุณก็แล้วแต่ที่คุณดำเนินอยู่ตอนนี้ หรือแม้แต่มีแพลนว่าจะทำมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างงดงามอย่างดีงามช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดดวงดี มือขึ้นหยิบจับอะไรก็มีโอกาสเป็นเงินเป็นทองสูงมาก สอดคล้องตรงกับหัวข้อวันนี้ที่ว่าคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่และปัญหากำลังจะถูกคลี่คลายเร็วๆนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเดี๋ยวมาดูใบต่อไปกันสิ ผมยังเชื่อมั่นในพลังงานของไพ่ที่จะสื่อสารออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ทั้งประสบการณ์ทั้งเซนส์ของผมและหน้าไพ่ล้อมรวมกันบ่งบอกให้คุณได้ทราบว่าโชคดีกำลังมาแล้วนะครับมารับพลังงานดีๆไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้ The Devil โอเคใบนี้ผมเห็นละ ขอทำนายแยกเป็นกรณีไปดังนี้นะอย่างแรกคือที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความอยากได้ใคร่มีในทางโลกค่อนข้างเยอะไปสักหน่อยไม่ได้ตำหนิกันนะครับไม่ได้ว่านะอันนี้ทำนายไปตามหน้าไพ่เป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาคุณใช้เงินเยอะบางท่านอาจจะถึงขั้นฟุ่มเฟือยด้วยซ้ำซื้อของที่ไม่จำเป็นกินดื่มสังสรรค์มากเกินไปกิจกรรมทางโลกอะไรแบบนี้ไม่เป็นไรอะไรที่แล้วก็แล้วกันไป Devil ในใจคนเราบางทีมันก็แสดงอิทธิฤทธิ์ได้นะครับทำให้เราฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมฟุ่มเฟือยได้เราท่านต่างก็เคยฟุ่มเฟือยผมก็เคยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่เรารู้ทัน Devil ในใจเรานะกลับมาทบทวนตัวเองนี่ไงสี่เหรียญเมื่อกี้กลับมาทบทวนตัวเองเก็บหอมรอมริบใช้เงินเท่าที่จำเป็นใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเขียมจนตัวลีบนะครับหมายถึงว่าเอาแต่พอดีพอดีประมาณนี้นะใช้จ่ายแต่พอดีพอดีมีความสุขสบายตามอัตภาพแบบนี้ควบคุม Devil ให้ดีคุณจะมีเงินเก็บมากขึ้นนับจากนี้เป็นต้นไป Devil ออกมาบอกแล้วว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะจับจ่ายใช้สอยมากเกินตัวหรือ ใช้จ่ายไปในทางกิเลสตามใจตัวเองมากอะไรแบบนี้ นับจากนี้ไปพัฒนาปรับปรุงตัวเองนะแก้ไขสิ่งที่เคยเกิดขึ้นถ้าปัญหาใดๆที่มาจากกิเลสคุณตัดวงจรนี้แล้วคุณจะสุขสบายมากขึ้นใบนี้เขามาเตือนด้วยความหวังดีนะครับนะใบนี้ออกมาเตือนด้วยความหวังดีว่าที่ผ่านมากิเลสอาจจะควบคุมจิตใจคุณมากไปสักหน่อยถ้าคุณลดหรือว่าตัดวงจรกิเลสออกไปได้นะครับชีวิตคุณจะเบาสบายมากขึ้นใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นประมาณนี้ มากันถูกทางแล้ว ที่ผ่านมาอาจจะถูกกิเลสตัณหาควบคุมมากไปสักหน่อยครอบงำมากไปสักหน่อย ถ้าเรารู้ทันกิเลสเราจะสบายใจสบายตัวมากขึ้น แล้วก็ โอ้โห สอดคล้องกันเป๊ะเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ไม่ทันขาดคำ9เหรียญออกมาเลยถ้าคุณควบคุมกิเลสในใจได้คุณจะมีเงินเก็บเหลือเฟือเลยนะ ทั้ง4เหรียญทั้ง Devil 1ไม้เท้า แล้วตามด้วย9เหรียญ ใบนี้เป็นไพ่เศรษฐีคำว่าเศรษฐีไม่ได้แปลว่าจะต้องร่ำรวยมหาศาลกันทุกคนนะครับแต่หมายความว่าตามดวงชะตาแต่ละท่านปัญหากำลังจะคลี่คลายคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่เร็วๆนี้สิ่งหนึ่งคือการรู้เท่าทันกิเลสในตัวเองและกลับมาปรับปรุงตัวใหม่ปรับวิถีการใช้ชีวิตใหม่คุณจะมีโอกาสเก็บเงินเก็บทองได้มากขึ้นมีทรัพย์สินอุดมสมบูรณ์พูนสุขมากขึ้นด้วยตัวคุณเองโชคลาภมีไหม9เหรียญนี่เป็นโชคลาภก็ได้แต่ผมมองว่ามี1ไม้เท้ามาด้วยมักจะเป็นเงินเป็นผลประโยชน์จากการทำงานมากกว่าเป็นเงินจากความสามารถมากกว่าโชคลาภยังไม่เด่นณเวลานี้แต่ก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้เดี๋ยวมาดูใบถัดๆไปกันนะครับ ดูซิว่าคุณจะมีโชคลาภบ้างไหมแต่ที่แน่ๆตอนนี้การงานของคุณทำเงินได้อย่างแน่นอนและถ้าควบคุมกิเลสในใจได้จะมีเงินเก็บมากขึ้นแน่นอน โอ้โห สอดคล้องกับเมื่อกี้อีกแล้วไพ่ดีอย่างต่อเนื่อง เมื่อกี้มี9เหรียญนะตามด้วย10ถ้วยครอบครัวสุขสันต์ตาม เล่าเรื่องตามหน้าไพ่เลย4เหรียญมาถ้าคุณอยู่ในช่วงเก็บหอมรอมริบนะครับสร้างเนื้อสร้างตัว1ไม้เท้าขยันการงานเดวิลควบคุมกิเลสในใจได้9เหรียญเงินเยอะขึ้น10ถ้วยตามมาครอบครัวสุขสันต์ ไพ่มาถูกทางนะครับวันนี้เรียกว่าหน้าไพ่บ่งบอกว่าคุณกำลังมาถูกทางสุดยอดรับไว้เลยนะ10ถ้วยไพ่ครอบครัวสุขสันต์ในเบื้องต้นครอบครัวโดยกำเนิดของคุณหมายถึงบิดามารดาพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายคนใกล้ตัวจะมีความสุขความเจริญร่วมกันหรืออีกความหมายหนึ่งคือถ้าคุณกำลังคิดจะสร้างครอบครัวเป็นของตัวเองคิดจะแต่งงานแต่งการมีสามีภรรยาไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่อะไรแบบนี้คุณจะสามารถทำได้สำเร็จ คนโสดมีโอกาสมีครอบครัวนะครับอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าโสดปุ๊บแต่งปั๊บนะไม่ใช่เร็วขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่แน่นะในบางท่านอันนี้หมายถึงว่าคนที่มีคนที่ดูใจกันมาสักพักหนึ่งแล้ววางแผนจะสร้างครอบครัวด้วยกันอะไรแบบนี้มีโอกาสแต่งงานสร้างครอบครัวส่วนคนโสดที่โสดสนิทจริงๆนี้มุ่งหน้าทำงานเก็บเงินก่อนแล้วครอบครัวของคุณจะมีความสุขคุณจะทำให้พ่อแม่คุณมีความสุขญาติพี่น้องมีความสุขตัวคุณเองก็มีความสุขส่วนเรื่องการมีครอบครัวค่อยว่ากันในอนาคตนะครับคุณคนโสดนะคนโสดทำงานทำเงินก่อนส่วนคนที่มีแฟนอยากแต่งงานมีโอกาสได้แต่งประมาณนี้ไปกันต่อนะครับ ไพ่วันนี้สวยงามมาก ชีวิตคุณมาถูกทางแล้วล่ะตรงตามหัวข้อเลยที่ว่าคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่และปัญหาจะถูกคลี่คลายเร็วๆนี้ มาไปกันต่อนะครับ โอ้โห The Emperor ดีงามกว่านี้ก็โอ้แทบจะไม่มีแล้วนะครับ The Emperor นี่เป็นไพ่ที่ดีมากๆของสำรับไพ่ยิปซีสากลอีกใบหนึ่งนะครับไพ่ทาโร่สากลบ่งบอกไว้ชัดว่านะตามตำราเลยว่า The Emperor นี่คือความยิ่งใหญ่มั่นคงมั่งคั่งมีอันจะกินมีอำนาจมีบริวารหยิบจับอะไรเรียกว่าโอ้โหประสบความสำเร็จ Emperor ไพ่จักรพรรดิตัวแทนของผู้มีอำนาจมีเงินมีทุกอย่างมีบริวารมีความเพียบพร้อมในตัวเองใบนี้หมายถึงตัวคุณก็ได้หมายถึงณบัดนี้เป็นต้นไปถ้าตัวคุณเองมุ่งมั่นนะครับในการสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บหอมรอมริบออมเงินซื่อสัตย์สุจริตไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นยึดถือความถูกต้องคุณจะมีการเติบโตไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ได้ในบั้นปลายชีวิตได้เลยนะครับนะหรือบางทีไม่ต้องรอนานถึงบั้นปลายเอาแค่5ปี10ปีที่จะถึงนี้คุณมีโอกาสเติบใหญ่ได้ตามฝันหรือในอีกความหมายหนึ่งใบนี้แปลว่าผู้ใหญ่รักและเอ็นดูมากเจ้านายรักและเอ็นดูเมตตาคุณมากถ้าคุณมีเจ้านายขอให้เชื่อเลยนะว่าคุณทำดีไม่สูญเปล่าเจ้านายเห็นความดีของคุณแต่ถ้าคุณไม่มีเจ้านายคุณทำงานอิสระหรือเป็นนายตัวเองแปลว่าคู่ค้าลูกค้าหุ้นส่วนคนแวดล้อมคนที่เกี่ยวข้องเพื่อนของคุณสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะครับประมาณนี้และถ้าคุณมีบุตรบริวารมีลูกน้องแปลว่าลูกน้องคุณจะ ทำดีกับคุณอย่างมาก เรียกว่าลูกน้องบริวารจะไม่สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้ จะสนับสนุนให้คุณยิ่งเจริญเติบโตไปด้วยกันอย่างมั่นคงเลยประมาณนี้ไม่ธรรมดาอ๋อแล้วก็ Emperor นี่เป็นตัวแทนของคนราศีเมษธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้เช่นกันราศีเมษจะเด่นเป็นพิเศษนะครับอาจจะเป็นตัวตนของคุณก็ได้คุณราศีเมษหรือเปล่าหรือไปชอบคนราศีเมษอยู่หรือเปล่าประมาณนี้ ราศีธาตุกำเนิดนี้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่ต้องไปปักใจว่าจะต้องตรงตามนี้ 100% เราดูในภาพรวมดูไพ่ทุกใบประกอบกันเราอย่าไปโฟกัสแค่ใบไหนใบเดียวนะครับโอเคไปกันต่อนะ พลังงานดีมากวันนี้ และหวังว่าจะดียิ่งขึ้นตามหัวข้อคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่ปัญหาจะถูกคลี่คลายเร็วๆนี้ โอ้โห อัศวินเหรียญ ที่ผ่านมาผมกล่าวไปเรื่องโชคลาภที่ผมกล่าวไปว่าคุณอาจจะยังไม่มีโชคลาภอาจจะต้องทำงานเหนื่อยเองกว่าจะได้เงินตอนนี้โชคลาภมาแล้วเห็นอัศวินเหรียญไม่ธรรมดาคุณมีโอกาสได้โชคลาภด้วยบอกแล้วดูไพ่อย่าไปปักใจกับใบใดใบหนึ่งใบเดียวให้ดูในภาพรวมนะครับสิ่งดีๆกำลังทยอยมาอัศวินเหรียญโชคดีที่อาจจะมาพร้อมกับกัลยาณมิตรหรือมีคนดีๆมายื่นข้อเสนอใดๆก็แล้วแต่ในด้านการงานหรือแม้แต่โชคลาภที่มาจากคนใกล้ชิดบางท่านชอบการเสี่ยงดวงอาจจะได้ตัวเลขจากคนใกล้ชิดอายุพ่อแม่อายุปู่ย่าตายายแบบนี้ลองดูนะครับประมาณนี้ นะส่วนการเสี่ยงโชคนี่ก็เอาแต่พองามนะครับอย่าไปทุ่มเทมากเน้นทำงาน ทำงานขยันขันแข็งด้วยตัวเองจะประสบความสำเร็จยั่งยืนกว่า เสี่ยงโชคมันเหมือนน้ำจิ้มเป็นขวัญกำลังใจเล็กๆน้อยๆมาแล้วก็ไปรับมาแล้วก็จ่ายไปแต่ถ้าได้เงินจากการทำงานเนี่ยมันอยู่กับเรายาวๆมากกว่านะลองเก็บไปคิดดูนะครับนะทบทวนดูนะ แล้วก็ โอ้โหหนึ่งถ้วยไม่ธรรมดาไพ่ใบนี้ความหมายตรงตัวตามตำราสากลหนึ่งถ้วยคือมิตรใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆแฟนใหม่ความรักครั้งใหม่ก็ได้แปลว่าคุณกำลังจะมีความโชคดีด้านความสัมพันธ์ด้วยนะตามหัวข้อที่ว่าคุณจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่เร็วๆนี้ปัญหาถูกคลี่คลายความหมายแรกคือคุณมีโอกาสได้ความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาเยียวยาหัวใจคุณที่คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่คุณจะได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆมีโอกาสพบรักครั้งใหม่หรืออย่างน้อยมีกัลยาณมิตรเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาดีกว่าคนเดิมๆคุณอาจจะเคยผิดหวังมาจากการถูกเพื่อนเก่าทรยศหักหลังอะไรแบบนี้คุณ move on ให้ได้อภัยให้ทุกคนไปซะแล้วเดินจากมาคุณจะเจอมิตรใหม่ที่ดีเร็วๆนี้หรือถ้าเคยผิดหวังในความรักคุณจะเจอรักครั้งใหม่ที่ดียิ่งขึ้นและเป็นความรักที่นำโชคดีมาให้ด้วย หรือได้คู่รักเข้ามาเป็นเพื่อนคู่คิดในการช่วยแก้ปัญหาชีวิตก็ได้เช่นกันนะครับไม่ธรรมดารับไว้เลยนะอ่ะผมรับด้วยโชคดีไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้ไพ่เล่าเรื่องไปดูซิว่าสิ่งดีๆที่กำลังมานี้จะมาด้วยรูปแบบใดช้าเร็วแค่ไหนเรามาโชคดีไปด้วยกันนะครับ โอ้โห6ถ้วย Six of Cups ไม่ธรรมดา เมื่อกี้นี้มี1ถ้วยความสัมพันธ์ใหม่มิตรใหม่รักครั้งใหม่ ยังมี6ถ้วยตามออกมาเพื่อนเก่ามิตรเก่าความสัมพันธ์เก่าๆคนที่รู้จักอยู่แล้วก็ยังให้โชค เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะเคยผิดหวังจากใครมาก็แล้วแต่ขอให้นับว่าคนที่ทำร้ายจิตใจคุณเป็นคนส่วนน้อย ไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปใส่ใจ move on ออกมา คนส่วนใหญ่รักคุณ คนส่วนใหญ่ยังดีกับคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นมิตรใหม่หรือมิตรเก่าก็แล้วแต่ บางท่านโชคดีจากมิตรใหม่ไม่พอยังโชคดีจากเพื่อนเก่า คนในสังคมเดิมๆคนแวดล้อมเก่าๆด้วยก็ได้ ในใบนี้ผมมองว่าไม่ใช่แฟนเก่านะ แฟนเก่าอาจจะหลุดวงโคจรไปแล้วก็แล้วแต่แต่ละท่าน แต่ว่าที่แน่ๆอันนี้หมายถึงคนเก่าๆที่ไม่ใช่แฟนเก่า เป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนเพื่อนที่ทำงานเก่าเจ้านายเก่าคนใน connection เพื่อนของเพื่อนใครก็แล้วแต่ได้หมดที่แวดล้อมตัวคุณอยู่แล้วประมาณนี้เขาจะให้โชคดีกับคุณนำความโชคดีมาให้คุณช่วยคุณแก้ปัญหาคุณเป็นที่รักของคนส่วนใหญ่ย้ำเลยว่าเป็นที่รักของคนส่วนใหญ่ คนส่วนน้อยที่ทำร้ายคุณคุณไม่ต้องไปใส่ใจจำปล่อยไปเลย ปล่อยผ่านไปเลย คนส่วนใหญ่รักคุณอ้าว ทำนายกันตามหน้าไพ่ตรงๆเลยมา พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาดูกันต่อนะ โอ้โห ขออนุญาตโอ้โหดังๆ The Sun The Sun ไพ่ดวงอาทิตย์พระอาทิตย์ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลไพ่ยิปซีสากลไพ่ original สากลทาโร่สากล The Sun นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดแล้วไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้วณเวลานี้รับไว้ด่วนเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้เห็นตอนนี้ดูมาถึงตรงนี้รับไว้เลยพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ The Sun ออกมาแล้วบ่งบอกว่าคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่จริงๆตามหัวข้อและถ้ามีปัญหาใดๆอยู่ปัญหาจะถูกคลี่คลายโดยลำดับแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ปุบปับฉับพลันทันใจในทุกคนทุกท่านขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีที่สั่งสมมาแต่ถ้าใครทำบุญทำกุศลเป็นประจำแต้มบุญดีบุญเก่าดีบุญปัจจุบันดีคุณจะได้เร็วกว่าที่คิดโชคดีเร็วกว่าที่คิดปัญหาคลี่คลายได้ง่ายกว่าที่คิดแบบนี้นะครับรับไว้เลยนะ The Sun มาไม่ธรรมดาบันทึกไว้เลยจะแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้อ้าวเนี่ยThe Sun แคปไว้ดูได้เลยนะประมาณนี้โอเค ไปกันต่อดีใจด้วยจริงๆผมในฐานะผู้เปิดไพ่มีความยินดีกับคุณมากๆนะครับและผมก็ขอรับความโชคดีนี้ไว้เช่นกันนะครับโชคดีไปด้วยกันนะโอเค สุดยอดวันนี้ The Sun ออกมาคุณไม่ต้องกลัวอะไรละ ต่อจากนี้ไปต่อให้มีไพ่อุปสรรคออกมาบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนเราไม่อาจจะราบรื่น 100% ก็ต้องมีอุปสรรคเข้ามาท้าทายเข้ามาทดสอบชีวิตบ้างมี The Sun คุณไม่ต้องกลัวละ นี่ไงไม่ต้องกลัว7เหรียญ Seven of Pentacles คิดอ่านการใดมุ่งหวังสิ่งใดเริ่มทำได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่คิดทำกิจการส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวหรือทำค้าขายเล็กๆน้อยๆอะไรก็แล้วแต่อยากทำอะไรกระจุกกระจิกเริ่มได้เลยนะครับเริ่มได้เลยตามกำลังที่มีอยู่ตามกำลังที่มีอยู่หมายความว่าอย่างไร ตามกำลังที่มีอยู่หมายความว่าไม่ทำเกินตัว ไม่ถึงขั้นไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนแบบนั้นไม่แนะนำไม่เอาอาจจะเกิดปัญหาระยะยาวได้ แทนที่จะแก้ปัญหาอาจจะเกิดปัญหาใหม่ๆนะครับ ไม่แนะนำให้กู้หนี้ยืมสิน ให้ลงทุนตามกำลังที่มีใช้เงินเย็นเงินที่มีมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากแล้วแต่อย่าไปกู้หนี้ยืมสินย้ำเลยสำคัญมาก คุณที่คาดหวังจะมีธุรกิจส่วนตัวทำงานส่วนตัวสามารถทำได้เลยนะครับ ประมาณนี้ไปกันต่อ ดีงามวันนี้ เข้มข้นเข้มข้น เอ้ยเอานะ The Sun มาอุ่นใจละ The Sun ไม่ได้ออกบ่อยๆ ไม่ได้ออกง่ายๆ ต้องดวงดีมือดีจริงๆ ถึงจะหยิบออกมาได้นะครับ ไม่ธรรมดา โอ้ ดีงาม 7 ดาบ Seven of Swords ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อุปสรรคแต่คุณไม่ต้องกลัว ในบริบทนี้ที่ไพ่แวดล้อมดีมาก7ดาบ Seven of Swords นี้เขามาบอกว่า ถ้าที่ผ่านมาคุณมีปัญหาใดๆ ใครปิดบังอำพรางใดๆ คุณไว้แอบซ่อนทำอะไรลับหลังคุณความลับทุกอย่างจะแตกออกมาทำให้คุณได้เห็น ให้คุณได้รู้เท่าทันคนอะไรประมาณนี้ และคุณจะตาสว่างจากหลายๆ สิ่ง นั่นแปลว่าคุณกำลังโชคดี บางอย่างที่เป็นความลับจะถูกเปิดเผยออกมาทำให้คุณได้รู้ว่าอ๋อ คนนี้คิดอย่างนี้กับเราอยู่อ๋อคนนี้ทำอันนี้ลับหลังเราอยู่ แบบนี้คุณจะตาสว่างกระจ่างแจ้งนับเป็นโชคดีนะครับ ใบนี้เป็นไพ่อุปสรรคแต่ในบริบทนี้ผมนับว่าเป็นโชคดีที่คุณจะได้ตาสว่างและพ้นจากปัญหาเสียทีรับไว้นะ ไปกันต่อเลย เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ผมเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนขยันขันแข็งแต่บางทีอาจจะอยู่ผิดที่ผิดทางแล้วก็ทำดีผิดคนผิดเวลาสักหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ ขอให้เชื่อมั่นว่าโชคชะตากำลังมาในทางที่ดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัตินะครับดวงดีแล้วไม่ใช่ว่าไปนั่งรอเฉยๆก็ไม่ได้นะเราดูดวงเราไม่งมงายดวงดีแล้วต้องรีบไปปฏิบัติดีคิดดีทำดีแล้วจะได้ผลดี โอ้โห The Moon ระวังความกังวลบางทีนะครับคุณไม่ต้องกลัวนะครับไพ่แวดล้อมดีอย่าลืม The Moon นี่มาเตือนนิดเดียวว่าบางทีในบางเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนหรือช่วงเวลาที่อยู่เงียบๆคนเดียวคุณอาจมีความกังวลบ้างความกังวลนี้จะทำให้คุณมีความเครียดหรือบั่นทอนสุขภาพถ้าลดความกังวลได้จะดีมากๆเลยนะครับการลดความกังวลในแต่ละท่านก็ใช้วิธีที่ต่างกันไปแต่วิธีที่ส่วนตัวที่ผมทำได้ผลคือทำใจให้เป็นสมาธิทำใจให้เป็นสมาธิไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปนั่งสมาธิหลับตาตัวตรงเป๊ะไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องเคร่งเอาเป็นว่าทุกลมหายใจเข้าออกมีจิตใจระลึกรู้อยู่กับลมหายใจนะหายใจเข้าหายใจออกก็ว่าไปหรือจะจดจ่ออยู่กับสิ่งใดก็แล้วแต่ให้รู้ตัวตนของตัวเองที่เราเป็นอยู่ณเวลานี้ปัจจุบันขณะมีสติมีสมาธิว่าเราเป็นใครทำอะไรอยู่แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวมันจะเบาขึ้นเองลองดูได้ครับนะ ระวังความกังวลเรื่องอื่นดีแล้วนะ ไปกันต่อนะครับ แล้วก็ โอ้โห ยินดีล่วงหน้าใบนี้4ไม้เท้าออกมา สุดยอดขอน้อมรับด้วยคน4ไม้เท้า Four of Wands ไพ่แห่งความสำเร็จความหมายที่1ความหมายแรกคือความสำเร็จในเรื่องทั่วไปชีวิตการงานการเงินความเฉลิมฉลองยินดีไพ่4ไม้เท้าตามรูปเลยนะเป็นงานเฉลิมฉลองซุ้มประตูวิวาหรือซุ้มประตูงานฉลองก็แล้วแต่ในความหมายของการงานแปลว่าคุณจะมีความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินและที่สำคัญที่ใบนี้หลายคนอยากได้เพราะว่าเป็นไพ่แต่งงานเป็นไพ่ความมั่นคงของการมงคลสมรสแบบนี้ในความหมายที่2ถ้าคุณที่คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์คาดหวังเรื่องการครองคู่การแต่งงานลุ้นแฟนอยู่ลุ้นคนรักอยู่คุณมีโอกาสสมหวังรับไว้เลยนะครับผมขอรับด้วยคนอ่ะโชคดีไปด้วยกันอีกแล้วนะประมาณนี้ตามนี้เลยสี่ไม้เท้าคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอยากมีคนรักได้สมหวังอ้าววันนี้สอดคล้องมากตอนแรกมีไพ่ความสัมพันธ์ออกมา1ถ้วย6ถ้วยอะไรต่อมีอะไร10ถ้วยความสัมพันธ์ดีเยี่ยมคนส่วนใหญ่รักคุณดังกล่าวไปแล้ว4ไม้เท้าการันตี confirm ว่าถ้าคุณคาดหวังเรื่องการแต่งงานมงคลสมรสคุณมีโอกาสสมหวังถ้าคุณไม่ได้คิดเรื่องความสัมพันธ์คุณอยากได้การงานการเงินก่อนคุณก็จะได้เช่นกันจากใบนี้นะครับหรือบางท่านบุญเก่าดีๆบุญปัจจุบันดีๆทำบุญทำทานสม่ำเสมอไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นคุณจะได้ทุกอย่างอ้าวรับไว้เลยนะผมรับด้วยโชคดีไปด้วยกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันที่สำรับที่2นะ ให้ไพ่สำรับที่2เพิ่มเติมขยายความเพิ่มเติม double check พลังงานกันว่าจะมีพลังงานใดๆดีเป็น2เท่า3เท่าหรือไม่ในวันนี้หรือไพ่สำรับที่2อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ดูต่อเนื่องกันไปเลยนะครับโอเคขอให้ไพ่สำรับที่2ทำนายออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหราชาดาบ King of Swords การ double check เกิดขึ้นแล้ว วันนี้ราชาดาบออก2ใบใบแรกของวันนี้เลยก็เป็นราชาดาบและมีราชาดาบออกมาอีกใบในความหมายของราชาดาบวันนี้การ double check ราชาดาบ2ใบหมายถึงความหมายแรกคุณจะมีอำนาจวาสนาเติบโตขึ้นมาพ้นจากปัญหาทั้งปวงมีโชคดีหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายความหมายที่2คุณจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างมากรับไว้เลยนะครับราชาดาบ2ใบไม่ธรรมดาไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆมาไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และการ double check วันนี้เป็นผล อันนะ สบายใจตั้งแต่ The Sun ละ <laughs> ขอให้ไพ่สำรับที่2ออกมาอย่างแม่นยำ โอ้ย ขนลุกจริงๆ หนาวเลย The Sun ออกมาสำรับที่2ออก The Sun วันนี้คุณได้ The Sun 2ใบ การ double check เป็นผลดีงามที่สุดของที่สุดไม่ได้ออกกันบ่อยๆ1ในร้อย1ในพันครั้ง จึงจะได้สักครั้งที่ The Sun จะออกมา2ใบพระอาทิตย์2ดวงออกคู่กันแบบนี้ รับไว้เลยนะครับ พลังงานดีมากๆ ไม่ได้ออกกันบ่อยๆ และผมก็ขอน้อมรับไว้ด้วยกันเช่นกัน The Sun 2ใบออกมาวันนี้ไม่ธรรมดา พลังงาน double check โชคดี 2-3 เท่าทวีคูณ 10 เท่ารับกันไปเลย The Sun ออกมาเห็น2ใบรับไว้เลย ไม่ได้ออกกันง่ายๆ รับไว้เลย ไปกันต่อ หรือแทบจะไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วมั้ง แต่อ่ะดูอีกสักหน่อย ไหนๆก็เปิดละ เผื่อไพ่จะเตือนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เราดูซิ เวลาดวงดีเราก็ไม่ประมาท ถึงแม้จะมี The Sun 2ใบ แต่เราก็ต้องดูเพิ่มเติมอีกสักหน่อยหนึ่งเผื่อไพ่อยากจะมีคำเตือนใดๆ โอ้โห ผมว่าสบายใจได้แล้ววันนี้ สบายใจยิ่งกว่าสบายใจ มี The Sun 2ใบ ไพ่แวดล้อมดีเยี่ยมตามด้วย Wheel of Fortune ช่วงนี้เป็นช่วงดวงดีขาขึ้นของคุณอย่างแท้จริง Wheel of Fortune ออกมา คุณกำลังมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่ปัญหาจะถูกคลี่คลายเร็วๆนี้ตามหัวข้อเป๊ะ รับไว้นะครับ สุดยอด พลังงานดีเยี่ยมมากๆวันนี้ โอ้โอเค8ดาบออกมาจนได้ในที่สุด ระมัดระวังนะ เวลาโชคดีจะเจอบททดสอบบางอย่าง จะมีมารผจญเข้ามาบ้าง หรือมีทางเลือกมีตัวเลือกเข้ามา8ดาบในบริบทนี้ไพ่แวดล้อมดีสุดๆระดับ The Sun 2ใบวันนี้8ดาบผมมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่8ดาบนี้จะเป็นทางเลือกที่คุณเรียกว่าอาจจะมีสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจแล้วคุณยังเลือกไม่ได้ไม่เด็ดขาดในการตัดสินใจเหมือนกับถูกผ้าปิดตาไว้ตามภาพบางทีในความโชคดีบางทีเวลาโชคดีเข้ามาหลายๆเรื่องก็ทำให้ตัดสินใจลำบากนะครับขอให้คุณมีสติอยู่เสมอแล้วคุณจะผ่าน8ดาบนี้ไปได้คุณไม่ต้องกลัวอ๋ออีกอย่างหนึ่งนึกขึ้นมาได้8ดาบนี้อาจจะเป็นหมายถึงปัญหาเก่าด้วยก็ได้นะปัญหาเก่าใดๆที่คุณยังรู้สึก มืดมนยังไม่รู้จะไปทางไหนขอให้เชื่อมั่นว่าดวงปัจจุบันดีแล้วปัญหาเก่าๆจะถูกคลี่คลายอย่างแน่นอนคุณไม่ต้องกลัว8ดาบนะครับโอเคขออีกสักใบสิ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ผมสบายใจตั้งแต่ The Sun 2ใบแล้วแทบไม่ต้องมีอะไรกังวลอีกแล้ว เพียงแต่ว่าเวลาโชคดีมากๆก็อย่าประมาทเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาวันนี้ The Emperor คุณครับ วันนี้มี The Sun 2ใบแล้วก็ The Emperor 2ใบอำนาจวาสนาบารมีอยู่ในมือคุณแล้วรับไว้เลยนะครับเต็มเต็มวันนี้ The Emperor คู่2ใบ แล้วก็ The Sun คู่2ใบ ชัดๆผมอยากให้คุณดูตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปไม่กดข้ามเพื่อจะได้รับพลังงานทุกอย่างไปเต็มๆ The Sun คู่2ใบ Emperor คู่2ใบ ยิ่งใหญ่เข้มข้นโชคดีกว่านี้นะเวลานี้ไม่มีอีกแล้วรับไว้เลยนะโอเคเพียงพอแล้วพลังงานวันนี้สำหรับสำรับที่2ไม่ต้องเปิดเพิ่มและสรุปได้เลยว่าคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่เร็วๆนี้ถ้ามีปัญหาใดๆจะคลี่คลายได้จริงๆรับไว้เลยนะโอเคคลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวมีแถมให้อีกหนึ่งใบเป็นการส่งท้ายของส่งท้ายใบสรุปของสรุปเพื่อส่งต่อคุณไปยังในวันพรุ่งนี้ดูซิว่าไพ่ใบส่งท้ายนี้มีอะไรอยากบอกคุณเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรขอหนึ่งใบให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห ยินดีด้วยยินดีกับคุณผู้ชมทุกท่านและยินดีกับตัวผมเองด้วยรับความโชคดีไปร่วมกันแม้แต่ใบสรุปก็ยังได้ Wheel of Fortune วันนี้กลับกลายเป็นว่า เรามี Wheel of Fortune 2 ใบ ไหนไหนเมื่อกี้วางไว้ไหนละมัวแต่ดีใจนี่เจอละโอเค เราได้ Wheel of Fortune 2 ใบ Wheel of Fortune ความโชคดี 2-3 เท่าทวีคูณหรืออาจจะ10 เท่าเลยก็ได้แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านนะครับยิ่งทำบุญมาดียิ่งโชคดีมากขึ้น Wheel of Fortune 2 ใบThe Sun 2 ใบ Emperor 2 ใบ Emperor 2 ใบ The Sun 2 ใบ และ Wheel of Fortune 2 ใบโชคดีกว่านี้นะเวลานี้ไม่มีอีกแล้วรับไว้เลยนะครับโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ